สบายดีพี่น้องมื่อนี้เฮาสืพาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปเนาะใส่ใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดกบอยู่ตรงหน้าเนาะอ,อยู่แถวนองมาเบิ่งการใส่เบ็ดกบการหาอยูให้กินของบ้านนอกบ้านหน้าเฮาเนาะขั้นตอนทั้งบิดเฮาก็ไปก้นขี่กระเดื่อนก่อนเนาะแล้วเฮาก็ก้นขี่กระเดื่อนมาได้ลหร นี่เนาะก็ไดลเตะนี่เนาะโหโอ้ตยบเนาะแต่สีบน้ำกบนี่เนาะนี่เบ็ดเบ็ดเฮาว

สีกไ็ไปหาไปเลยไปไปโอ้ยข้าำไปแล้วไปเลาะทงใส่อยู่้หน่าบาทนีแล้ยามยบ่อเ,เออพอด,ดีค้ามแล้วก็ยามเลาะมาเลยโอ้ต่เป็นตกเลยนะ không ừ. à. Tớ bên tốc điện là cái xì mượn này à, đường to Hãy subscribe cho kênh เริ่มมัวแหละเริ่มมัวจากเห็นแหละโอเคไปยังต่อฟูลุ้ลงลงไปใส่อยู่ <ไป S 1> อยู่ทั้งฟูทั้งอันนนะไปไปไปทั้งเงินทั้งหอง้องเน่อยก็ พยายามเบ็ดตอนตะแรงเนาะตอนคืนน้ำหวานแล้วก็อันถ่าเติงน้อยเนาะการลุ่น네น้ำกันเนาะใี่ได้ใช่ช่บอสายล้างทับอิดล้างทับอิดพี่เนอะเบ็ดแพ้เบ็ดหาเบ็ดถือได้เนี่ยถือขี้กระเดื่อนกบคู่กินเบ็ดเนาะ หลอนสั่งเกดตะปาดจะกินจะเอีจะอ๋ห่วยื่อที่ข้ากินเห็นเบจจีงเบจจิงกรุดแล้วนาะเกิไอัแล้วคือสมอยสมอย จะโตอยู่บ่นั่นเด้ฮ้านอีน่อแล้วขว้าวบ่คือไม่พี่เนาะอานี่ไงตุมันคือตัวหน่อยอเถอะเอาอยู่บ่ายาข้ามาัาได้เอาพุดชบดิพุดจิบดิจิ้มเนาะค่ายมันอือจะิอย่าเดียวย่ามากิดน,นะ

ขามันบ่าไปแล้วโอ้แห้งแค่ไหบ่ะตัวใหญ่เตอาตุ๊บุ๋ดไม่ได้กินได้นี่จับดีๆได้เอาแม่เอาแม่เลยเลยระวังน้ำเต็มเด้อขาละแล้วโอ้มันเด้อมันเด้อ

ปุบแล้วน่นละบปุปผิดเยอะเราเมงกะน,น้อยเ่ยบบได้ได้รุดนีกับโบได้ละอสองโตนี่ก็ส,กสีหายไปแล้วโอ้ยสียดายแล้วไม่คิดเลยนะต่อ ใบร oh, ิแรงเนาะพี่เนาะทำก่อนใค้ก็คงรวมกันการทำในพอกินแล้วใครก็ได้ใครก็มได้เนาะไปบเชียงโพนะกินก็เลยสองโตพี่เนาะลุดหลอนได้หลังเว้ยว่ฟ้ากรกินเบสซำไปตัวลงอีกนะ เย็นบุษ้าหุ้นมันจังสิกินสรุปพ้นกับไ,<ว>ได้สองโต,โต่นอะสรุปพ้นกับได้สองโตเนาะสำหรับกลางคืนถาบึงตอนเศร้าอีก,กว่าสิได้จากโตเนาะวันนี้เห้ากับเมือลนะ่ะเม็ดกับใส่ได้บลาย ไปประมาณเศร้าก็ล่างมันมันคำก่อนนำกระเบืมีงนี่มีแต่หาใส่แต่แถวขายพยายามตอนเศร้าก็ได้ตัวเดียวตอนเศร้าเนาะเขากำลังก็มาแต่ยามเบ็ดนี่ใน ý toàn sao ý nghĩa là sao ý Đây là tổ, ý nghĩa là sao ý nghĩa là sao ý nghĩa là sao này, sao oh, Ồ!

อยากจับได้ๆคุณทุนอยากจับคุณทุนอากจับนี่เอาเนาะครับคลิปไปใส่เวทเนาะก็ได้ปลายกระสิจบทุนนี้เนาะคลิปไปใส่เวทจะฝากให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเนาะเป็นกำลังใจให้เข็ยคลิปต่อไปเนาะ ขอจบที่นี้เนาะการประชุมสบายดีทุกคนเนาะ